ทุกคนครับตอนนี้ผมนั่งปิกนิกอยู่ที่ข้างรถ pajero sport นะครับซึ่งผมมาจัดปิกนิกนะครับแบบนี้ต้องบอกเลยว่าลงตัวทีเดียวนะครับทุกคนครับ บรรยากาศนะครับเข้ากับบรรยากาศช่วงของใกล้จะหน้าหนาวแบบนี้นะครับใครที่ชอบไปปิกนิกหรือว่าชอบไปท่องเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับเพื่อนๆนะครับผมต้องบอกเลยว่ารถ pajero sport คันนี้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราสามารถนั่งไปได้ด้วยกัน7คน7ที่นั่งนะครับนี่พาเพื่อนๆไปได้กันทั้งหมด7คนนะครับแล้วก็ด้านหลังของเขานะครับยังกว้างแล้วก็สามารถใส่ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ผมจัดแบบนี้นะครับใส่เข้าไปด้านหลังได้นะครับ ต้องบอกเลยว่า pajero sport คันนี้ตอบโจทย์ของทุกคนที่ชอบไปท่องเที่ยวชอบเดินทางในช่วงของสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับแล้วก็ ผมเห็นด้านหลังแบบนี้ครับเห็นสวยๆแบบนี้นะครับเรามีอะไรกันบ้างในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมกันนะครับนี่เลยครับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งครับ ชุดตกแต่งชุดชายกันชนหน้านะครับสีขาวไดนั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยครับด้านข้างของเขาครับจะเป็นคิ้วกันศาสตร์ข้างนะครับนี่ต้องบอกว่าใหญ่ๆแบบนี้นะครับสปอร์ตเข้ากับปาเจโร่ของเราได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็สติกเกอร์ตกแต่งกันรอยนิ้วมือครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกิด เรามีคุณแฟนนะครับนี่ที่เป็นเล็บยาวๆนะครับอันนี้ต้องใส่กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเล็บของแฟนเนี่ยมันยาวครับส่วนมากมันจะชอบเข้าไปขูดแล้วก็ทำให้เบ้ามือประตูของเรานะครับเป็นรอยนั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยครับผมพาไปดูด้านหน้าครับนี่ด้านหน้าเป็นชุดโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าครับเป็นตัวหนังสือเป็นตัวโลโก้สีเงินครับคำว่า pajero sport นี่ให้อารมณ์สปอร์ตให้อารมณ์แบบสวยงามนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับนี่พาเดินมาดูด้านหลังเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ที่เราจัดแบบปิกนิกกันเนี่ยครับทั้งหมดนี้นะครับสามารถเอาขึ้นมาใส่ที่ด้านหลังได้เลยนะเพราะว่าด้านหลังของเขามีถาดใส่ของท้ายรถนะครับแบบ7ที่นั่งนะครับต้องบอกเลยว่าถาดตัวนี้นะครับ ที่เราใส่นะครับเป็นถาดกันรอยครับเราสามารถใส่อุปกรณ์ที่เป็นแบบแข็งๆเป็นเหล็กหรือเป็นไม้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะกันรอยครับแล้วก็กันเปื้อนได้ดีอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับนี่ประเทศไทยของเรามันอากาศร้อนครับถึงจะเป็นช่วงหน้าหนาวก็จริงครับแต่อากาศ ร้อนแดดแรงนะครับต้องขาดไม่ได้ก็คือฟิล์มครับของลามิน่านั่นเองครับเราต้องติดในเรื่องของฟิล์มกันแสงครับสำหรับใครที่ รถชอบขับไปท่องเที่ยวชอบขับเดินทางต่างจังหวัดต้องติดฟิล์มแบบลามิน่าแบบนี้เลยนะครับ พูดมาก็คอแห้งครับเดี๋ยวขอจิบกาแฟนิดนึง ครับทั้งหมดนี้นะครับสามารถขึ้นใส่ด้านหลังของ Pajero Sport ได้เลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะมาดูในเรื่องของการจัดแบบนี้ครับจัดว่าแบบปิกนิกได้จริงไหมจัดมีเต็นท์ยังไงได้จริงไหมนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับที่โชว์รูมของมิตซูเจียงทั้ง5สาขาเลยนะครับสามารถมาดูมานั่ง แบบปิกนิกแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยากจะมาเจออยากจะมาปิกนิกแบบนี้อยากจะมาสัมผัส Pajero Sport แบบนี้ก็เชิญได้ที่มิตซูเจียงแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ มันได้บรรยากาศจริงๆ